พระพุทธองค์เสด็จพุทธดำเนินเพียงสามย่างพระบาท ก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ประทับนั่งเหนือบรรทุกัมพลศิลาอาสน์ อันเป็นแท่นประทับของพระอินทร์ผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดา อันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระพุทธเจ้าในอดีต ในกาลนั้น พระอินทร์และเทพยดาทั้งหลาย ต่างปิติโสมนัส พากันมาเข้าเฝ้าเพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนา
พระมารดาของเราอยู่ณที่ใดหรือ
พระมารดาของพระพุทธองค์ได้บังเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตสูงขึ้นไป ข้าพระพุทธองค์จะไปทูลเชิญมาโดยเร็ว
ขอพระมารดาเสด็จมาประทับใกล้ๆเถิด พระคุณของพระมารดาที่มีมาแต่อดีตภพ ยิ่งใหญ่สุดขนานับ เราขอโอกาสสนองพระคุณ ด้วยพระธรรมเทศนา ตลอดเวลาสามเดือนที่ขึ้นมาจำพรรษาบนดาวดึงส์พิภพ เพื่อให้พระมารดาได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ดูก่อนพระมารดา อวิชชาและตัณหายังคนให้เกิด จิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนว่ายไปยังสงสาร เมื่อขันธ์ทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่ การสมมุติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ ความจริงแล้ว กองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์ มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เสื่อมสิ้นไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ
เมื่อพระพุทธองค์เสด็จขึ้นมาจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อตรัสพระธรรมเทศนา พระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดพระพุทธมารดา มหาชนต่างสงสัยใคร่รู้ว่า เมื่อใดจะเสด็จลงจากเทวโลกกลับสู่โลกมนุษย์
โมคคัลลานะ จากนี้ไปอีกเจ็ดวัน เราจะลงจากเทวโลกที่ประตูเมืองสังกัสสะ เธอจงไปแจ้งแก่มหาชนเถิด
ถึงวันออกพรรษาแล้ว เราจะเนรมิตบันไดทิพย์ทั้งสาม เพื่อให้พระพุทธองค์เสด็จลงจากเทวโลก บันไดแก้วอยู่ตรงกลางสำหรับส่งเสด็จพระพุทธองค์ ด้านขวาบันไดทองสำหรับเราและเทพยดา ด้านซ้ายบันไดเงินสำหรับท่านท้าวสหัมบดีพรหม กับหมู่พรหมทั้งหลายที่ตามส่งเสด็จ